สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดทับหมันนะคะ
วัน
ซึ่งเราจะมาอัปเดตให้ดูหลังจากสองเดือนที่แล้ว เรามาดูว่าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติม
คืบใช่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเพราะว่าเหลือ
เพราะเหลืออีกเท่าไหร่สองเดือนกว่าๆเนาะ
สองใช่ใช่อีกสองเดือน
สองเดือนกว่าๆก็จะครบหนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปี
เดี๋ยวเราไปหาพระอาจารย์กัน
เดี๋ยวเราไป ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตเรียกหลวงพี่แล้วกันเนาะ เพราะบางทีเดี๋ยวพระอาจารย์บ้างหลวงพี่บ้างเดี๋ยวจะงงนะคะ
<laughs> ใช่
ค่ะ
นมัสการจ้ะ
เจริญพร ทีมงาน The Gang Variety มาร่วมบุญกันอีกเวลาหนึ่ง นะจ้ะ
เดี๋ยวให้พระอาจารย์พาดูหน่อยค่ะ ว่า เปลี่ยนเพิ่มเพิ่มเติมอะไรไปบ้าง
ใช่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้าง
จ้ะ ก็
เหลืออีกแค่สองเดือนกว่าๆเนาะ
ก็ เรื่องของการก่อสร้างก็เนื่องจากว่ามีกำลังใจที่จะทำกันได้ ต่อเนื่อง มาทุกวันนะฮะ งานก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่น ทางหน้าบันไดเนี่ย ก็เริ่มเรียบตัวไปเรื่อยๆได้ปูหิน ได้ทำแท่นพญานาคนะฮะ เพิ่มเติม แล้วก็ ส่วนของโซนหน้าโบสถ์เนี่ย แท่นหลวงปู่ดูเนี่ย ก็ ทำการติดตั้งกระจก ก็สวยขึ้น แล้วก็ รอบๆโบสถ์นี่ก็ เรียกว่าเรียบร้อยไปได้ ภาษาช่างเรียกว่าเก้าสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ประตูนี้เพิ่ง
นะฮะ
ประตูนี้มาติดแล้ว
ประตูนี่
เป็นประตูเลื่อน
ก็ได้ทำ
ประตูเลื่อนประตูเลื่อน
เรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้เคยอัปเดตไปแล้วว่าได้ติดตั้งประตูหน้าต่าง เป็นลายที่สอดคล้องกับการชี้นำของอาจารย์โอเล่ของ The Ghost Secret นะฮะ
สวยเลย
ครับ ภายในนี่ ตอนนี้เราเรียกว่าสถานที่ที่จะพร้อมกับการที่จะทำฐานพระประธานแล้วครับ
ถ้าโบสถ์อย่างที่เราเคยเห็นกันหน้าต่างเนี่ยจะเป็นเหมือนทำด้วยไม้เป็นบานพับอะไรแบบนี้แต่โบสถ์ที่นี่เป็นแบบกระจกดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ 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 แล้วก็ผ่านพายุฝนผ่านลมแรงๆมาระยะหนึ่งก็พบว่าอยู่ด้วยกันได้ต้านทานกันได้แล้วก็ทนทานได้
อืม
แล้วก็
ต้านลมต้านฝนได้ดี
ใช่ใช่ เมื่อเมื่อไม่ไม่เมื่อไม่เท่าไหร่นี่พายุมันเข้าแรงมากถึงขนาดว่าต้นไม้หักเสาไฟหัก
อืม
แต่ว่าส่วนของโบสถ์เราไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องน่าโมทนาอย่างหนึ่ง
สวยนะแต่เก่งว่ากระจกแบบนี้สวยนะ
สวย ใช่
ครับ
ต่างแบบนี้ดูแบบดูร่วมสมัยนะ
ใช่
ครับ
หลวงพี่อย่างอย่างพระประธานนี้เราก็ต้องมาเรียกอะไรนะแปะทองใช่
ใช่มาปั้นลายมาเป็นของซึ่งตอนนี้มีแบบไว้แล้ว
อ๋อ
แบบล่าสุดที่ทางเจ้าภาพส่งมาให้เนี่ยจะเพิ่มเติม มาอีกความวิจิตรมาอีกหลายอย่างอย่างเช่น อย่างเช่นก้านบัวก็จะมีพญานาค
อืม
อ
ขัดอยู่ที่ก้านืบัวด้วยเดี๋ยวจะส่งแบบให้ดูนะ
ม
แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นวอลเปเปอร์ลายไทยซึ่ง ที่เขาออกแบบในคอมพิวเตอร์มาให้ดูก่อนคือสวยมาก
อันนี้อันนี้คือเป็นแบบใหม่แบบเก่าแบบเก่าคือ
แบบใหม่เลยแบบใหม่เลยครับ
อ๋อแบบเก่าคือยกเลิกไปเอาแบบใหม่มา
แบบล่าสุดเลย ใช่ใช่ใช่ คือเรียกว่าทางช่าง ทางเจ้าภาพฐานพระเนี่ยก็อยากจะให้เข้ากับรายละเอียดโดยรวมที่ทำไปแล้วทั้งหมดก็เลยมีการเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะ
อืม
ซึ่งเป็นความตั้งใจจริงที่เรามองเห็นได้ว่าเออ เขาไม่ได้คิดทำแต่ลายที่ที่เขาตั้งใจเขาคิดว่าจะทำลายให้เข้ากับที่ที่เราทำไว้แล้วด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าเออละเอียดอ่อนดีงามก็โมทนาด้วย
แล้วเหลืออีกสองเดือนกว่าๆนี้เสร็จทันไหมคะ
ครับทันครับเพราะว่า อย่างเรื่องของฐานพระเรื่องของจุดที่กำลังทำอยู่เนี่ย ประมาณปลายเดือนเนี่ยก็จะเริ่มมาละเริ่มมาทำกันแล้ว แล้วใช้เวลาเต็มที่ก็เดือนเศษก็จะเสร็จหมายความว่าก่อนจะหมดธันวาคมปีนี้คือเสร็จแน่ๆทุกอย่าง
อืม
โคมไฟก็เริ่มติดตั้งขึ้นมา บ้างแล้วโคมไฟเนี่ยนะโคมไฟทั้งเพดานทั้งผนังเริ่มติดตั้งขึ้นมา ครับ
เริ่มจะครบแล้วเนาะเหลืออีกแค่
ครับ
นิดหน่อย
ครับ นี่คือส่วนภายในที่เราเห็นได้เดี๋ยวส่วนภายนอกเนี่ยจากชุดเนี้ยจะขึ้นไปตั้งบนยอดโบสถ์ นะ
อืม
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ชุดแรกก็ไปตั้งบนยอดโบสถ์มีทั้งหมดเก้าอันนะฮะ ก็จะเป็น ถวายความถวายความเคารพถวายความอามิสบูชาถวายความอลังการที่ อาจารย์โอเล่เคยพูดไว้บ่อยๆเราทำได้ละเอียดเราก็ได้อานิสงส์ละเอียดนะครับ
เดี๋ยวเหลืออีกประมาณสองเดือนกว่าๆเนาะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วอ่ะเราจะมาทำเป็นแบบคลิปเต็ม
ใช่
คลิปเต็มตอนที่โบสถ์เสร็จสมบูรณ์แล้วทุกอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูรอบๆอ่า
เดินเข้าไปนะ
แล้วงานกฐินนี่เดือนไหนอะคะ
กฐินเนี่ยลงไว้วันที่หกพฤศจิกาลงแบบว่าไม่ได้ไม่ได้กว้างมากเพราะว่า
อืม
ไม่รู้ว่าบ้านเมืองจะเปิดแค่ไหนไงก็จะจะจัดแบบว่าแค่เฉพาะกฐินอย่างเดียวก่อน เพื่อที่จะให้สำเร็จตามประเพณีไป อีกปีหนึ่ง ส่วนเรื่องงานฉลองของเราที่เคยที่เคยบอกว่าจะเอามารวมเป็นงานฉลองด้วยอะไรด้วยเนี่ย ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงเพราะว่าด้วยสภาวะบ้านเมืองตอนนี้นะฮะ ช่วงของ วันกฐินเนี่ยก็จะเป็นงานกฐินอย่างเดียวยังไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานโบสถ์
อ่า
นะฮะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวช่วงงานโบสถ์ฉลองโบสถ์เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่ง รอให้บ้านเมืองประประกาศว่าเออพวกเราปลอดภัยปกติแล้วไปมาหาสู่กันได้แล้วเราค่อยลงวันฉลองร่วมกันครับจะได้เป็นความสุขของพวกเราไปได้ทุกคน
ปกติก่อนเนาะ
นะฮะ
เดี๋ยวเดอะแกงก็จะมาตามอัปเดตเรื่อยๆว่าเป็นวันไหน
ครับแล้วก็มี มี เอฟ ซี ของ The Ghost Variety ของ The Gang นี่แหละมาเป็น เจ้าภาพมาเป็นเจ้าภาพหลักในการกฐินนะนะ อ่าเขาก็ดูดูดู The Ghost ดู The Gang มาแล้วเขาก็มายื่นความจำนงว่า อยากจะมาร่วมเป็นประธานกฐินผมก็เลยบอกเอาเป็นเป็นสามัคคีนะเป็นสามัคคี
อืม
ให้รวมรวม
สามัคคีนี่หมายถึงกฐินรวม
รวมรวมกันหลายๆรวมกันหลายๆท่านมาร่วมกัน
หลายๆเจ้าภาพ
จ้ะแล้วก็จัดงานแค่ครึ่งวัน เพื่อความปลอดภัยให้กระชับที่สุดจัดงานแค่ครึ่งวัน คือมาเช้าก็เริ่มกิจกรรมมีโรงทานมีไหว้พระอะไรไปแล้วก็พอช่วงสายๆก็มีถวายผ้ากฐินถวายผ้ากฐินเสร็จก็ ถวายภัตตาหารเพล รับโมทนาแล้วก็เป็นการเสร็จพิธีอยู่ที่ประมาณครึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถือโอกาส
ใครได้รู้ได้ฟัง
ให้หลวงพี่เชิญชวนเลย
อ่าใครได้รู้ได้ยินได้ฟังก็ก็ขอให้โมทนานะฮะแล้วก็ เรียกว่าอยากจะจัดให้งานปลอดภัยที่สุดกับสุขภาพพวกเรา ก็ไม่ได้อะไรมากไม่ได้อะไรมากก็คือว่า มากันแล้วก็มีจุดให้อยู่กระจายกระจายตามร่มตามร่มไม้ชายคาเย็นๆนะฮะแล้วก็ จะมีกิจกรรมรวมที่สั้นที่สุดคือกล่าวคำถวายผ้ากล่าวคำถวายสังฆทานอะไรให้สั้นที่สุด
กระชับหน่อยนึง
เพื่อความปลอดอ่าเพื่อความปลอดภัยกระชับของพวกเราเองจ้ะ
เพราะยังไงคนที่เข้ามาร่วมงานเขาก็ต้อง save ตัวเองกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่แล้วเราแต่เราก็อดห่วงไม่ได้ไงเราได้ยินข่าวฉีดสองเข็มก็ยังเป็นได้อะไรได้เออเราก็อดห่วงไม่ได้เราอยากจะให้กระชับที่สุดและให้เป็นบุญให้เป็นบุญเย็นใจที่สุดนั่นเลยนะเออ
ใช่ใช่ ใช่ จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆทางนี้ค่ะทางนี้ทางโน้น
จ้ะเชิญ มีแสงแสงเยอะหน่อย
แสงเปรี้ยงเลยค่ะทางนี้
อ่าแสงเปรี้ยงจ้ะ
สะท้อนพื้นขึ้นมาเลย
ให้รู้ว่าเดอะแกงนี่ลุยทุกที่ ทั้งน้ำทั้งลม
ลมจะไม่ค่อยสู้นะลมกับฟ้าเนี่ย
เออ
อันนี้คือรอบโบสถ์
ใช่
สวยงามมาก
นะนี่
แล้วเวลาเวลาแสงกระทบนี่แบบ
อ่าก็ก็จะมองได้ก็จะมองได้ถึงความสว่างไสวนะ
ระยิบระยับ
ใช่
เออก็ดีแต่มองข้างนอกก็สวยนะลายแล้วนะ
เหมือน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 เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
modern ผสมไหม
ใช่ใช่
สมัยใหม่อะร่วมร่วม
อืมใช่
นี่
ร่วมสมัย
ใช่ รวมสมัย
เนื่องจากว่าพวกเราเราชาวพุทธมาช่วยกันเยอะมากก็เติมเข้าไปอีกเยอะ
อ่า
จริงๆถ้าตามแบบแต่ดั้งเดิมเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนะเสร็จไปแล้วล่ะ
จ้ะ
นี่นะพออาจารย์ก็ได้มาแนะนำสิ่งดีๆให้เกี่ยวกับเรื่องเต่าคือก็เลยเลยก็เติมไปเยอะเลย
อ๋อ มันก็สวย
เรียกว่าให้สมกับที่ทุกคนตั้งใจช่วยครับ
สวยนะ
เติมไปเยอะเลย
ลงตกแล้วนะ
แล้วก็ ยังสามารถเติมได้อีกแหละครับแต่ว่า ก็ต้องให้เสร็จในส่วนของจุดสำคัญไปก่อนนะฮะ
เรื่องต่อเติมถ้าเกิดเออเอาไว้ที่หลัง
อ่า คือหมายความว่าคำว่าโบสถ์เสร็จนี่หมายความว่ามีลูกนิมิตมีใบเสมา แล้วก็มีการทำทำพิธีฉลองกันเรียบร้อย ส่วนการต่อเติมใครอยากจะมาต่อเติมลายเสาอะไรอะไรเนี่ย
อ่า ได้อีก
เดี๋ยวยกให้เป็นเรื่องของอนาคตไปนะ ก็ เข้าใจว่าคนที่เขามีจิตศรัทธาต่อศาสนาเนี่ยเขาอยากจะให้วิจิตรที่สุดมีอยู่แต่ถ้าเกิดว่าทำเลยเนี่ยมันจะไม่ทันปีไง
เรียกว่า เรียกว่าถ้าใครอยากมาเป็นเจ้าภาพแต่งเติมส่วนตรงไหน
อ่า อ่าเดี๋ยวให้ติดต่อช่างโดยตรงเลยให้ติดต่อช่างโดยตรงเลยว่าอยากเติมลายเสาอยากเติมตรงนั้นตรงนี้
อืม
หลังจากที่ผูกเสมาแล้วนะเหมือนกับว่าเราสร้างบ้านแล้วเราก็มาเติมโรงครัวเติมโรงรถอะไรเงี้ยอ่าเราทำได้เราทำได้
อ่าใช่ใช่ อืม ต่อเติมได้เรื่อย
แต่เบื้องต้นเนี่ยคือให้เสร็จให้เสร็จจุดสำคัญในการฝังลูกนิมิตผูกเสมาได้ก่อน นะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันพิจารณากันแล้วแต่ญาติโยมทั้งหลาย เดี๋ยวงานต่อไปก็เนี่ยจะเป็นส่วนของสระของเจดีย์และก็พญานาคสี่ตระกูลซึ่งตอนเนี้ยมีเจ้าภาพ สององค์แล้วเจ้าภาพเจพญานาคสององค์แล้วองค์ใหญ่อะนะที่ที่ที่สระครับ
วันนี้ก็เป็นการอัปเดตแบบคลิปสั้นๆเนาะ
ๆใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะมาแบบทำแบบเต็มๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด สัปดาห์นะคะ ยอดบริจาคทั้งหมดก็อยู่ที่ สิบห้าล้านสามแสนบาทค่ะ
สิบห้าล้านสามแสน ใครอยากจะร่วมบุญงานกฐินวัดทับหมันในครั้งนี้ก็ ก่อนวัน
เลขบัญชีเดิม
เลขบัญชีเดิมก่อนวันที่หกเพราะว่าวันที่หกอ่ะคือกฐินเขาแล้ว
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์เนาะ
อ่ะ
บางพื้นที่ก็คือเหมือนแบบจะเดินทางมาที่นี่โดยตรงก็คือไม่ได้
ใช่ใช่
ก็โอนร่วมบุญก็สะดวกดีเนาะ
โอน อ่าเพราะ
สำหรับสถานการณ์โควิดตอนนี้
หมายเลขบัญชีก็มีให้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ วันนี้ก็พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เราจะมาอัปเดตอะไรให้ดูอีกคอยติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ